อีกหนึ่งช่องทางสำหรับชาวโซเชียลนะคะ ผ่านทาง Tikkok ค่ะ 13 สยามไทย ที วี เอช ดี รู้เร็วรู้ทันรู้จริงต้องช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ
สวัสดีครับ รายการทันข่าวครับ วันนี้ แหมเรามีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งแล้วนะครับชื่อ สมเด็จเตโชฮุนเซนโอ้ยเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งเลยเพราะเราขณะนี้เราไม่มีฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ พรรคประชาชนเนี่ยก็ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจก็บอกแหมจะถลกหนังแล้วเดี๋ยวจะโรยเกลือจะส่งฟ้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพอไม่ส่งสื่อเขาโจมตีเข้านักข่าวถามเข้าก็บอกเออไม่อยากใช้กฎหมายมาช่วย ค้านไม่เต็มที่ชั้นสิบสี่ไม่เคยแตะต้องก็ยังงงอยู่ว่าเป็นพรรคฝ่ายอะไรฝ่ายจะค้านเออ หรือฝ่ายอะไรวะ จะค้านก็แปลว่ายังไม่ได้ค้านเพราะฉะนั้นก็จะค้านแล้วกันก็ทำไม่เต็มที่วันนี้ทักษิณโชคดีมากเลยเล่นการเมืองทีไรทักษิณคุมอำนาจเบ็ดเสร็จในสภาไม่มีฝ่ายค้านแต่ทักษิณจะโดนฝ่ายที่จะค้านเตะตกเก้าอี้สองทีแล้วคราวนี้กำลังจะโดนอีกแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะชุมนุมใหญ่แล้วมันจะรอดไม่รอดเนี่ยแต่ทำไมฮุนเซนถึงมาเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเพราะช่วยไงนี่พระสยามเทวาธิราชส่งฮุนเซนมาคลิปหลุดทีเดียวหรือปล่อยคลิปทีเดียวเนี่ยมือเอ้ยสนุกสนานเลยนี่เขาก็มี การ์ตูนสนุกสนุก ขอบคุณ uncle ที่ทำหน้าที่ ฝ่ายค้านรัฐบาลให้เรา ไม่ทำตัวเท่หายใจทิ้งไปวันๆเหมือนฝ่ายค้านที่เรา มี เขาบอกดูแล้วขยันกว่านายกฟันน้ำนมอ๋อแปลว่านายกไม่เดียงสานี่นะครับเขาลงมาบัญชาคามินเฮ้ยแกเขียนการ์ตูนเก่งนะผมชอบแกเออเนี่ยแม้ฝ่ายค้านเดินมามอบดอกไม้ให้ฮุนเซนฮุนเซนแยกเขี้ยวเลยส่วนสีส้มก็เดินไปหนุกหนุกเรื่อยๆเลยก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ยังไงเขาหน้าเลือกเขาก็ได้ก็มามาให้เขาเป็นเลยผมก็เชียร์เขาเป็นเขาที่แล้วอุตส่าห์เชียร์ซะสุดลิ่มทิ่มประตูเลย โอ้ฝ่ายเขมรก็ ลุยหนักนะครับลุยหนักนะไอ้ปราสาทตาเมืองทมอะไรคนทงคนไทยวิ่งลงกันชิบหายหมดวันนี้เพราะว่าโอ้เขมรยกมาประชิดแล้วแล้วก็ประกาศเลยนะครับทำมึงทำรัวนะสงครามเฮ้ยมันขู่เรานะเราก็งองงองงองอ เออเขาถามว่าทำไมเรางอนักอ๋อ สงสัยเราจะ เคร่งครัดในพุทธศาสนา เราเป็นพวกซื่อหงอคงคือซื่อหงอคงโอ้ก็เลยหงอตลอดเลยเออหงอตลอดเลยนี่ดูคุณมาเน็ตขู่อีกพ่อขู่ลูกขู่มึงจะขู่กูไปถึงไหนวะ บ้านกูเลี้ยงหมาบางแก้วยังไม่ขู่เยอะอย่างนี้เลยคุณมาเน็ตตั้งเงื่อนไขสามข้อเปิดพรมแดนไทยกัมพูชาหนึ่ง ต้องเปิดพรมแดนอีกครั้ง โดยฝ่ายเดียวไทยต้องเปิด พรมแดนอีกครั้งฝ่ายเดียวโอ้โหมึงเป็นพ่อหรือไงวะไอ้ฮุนมาเน็ต และ รับประกันว่าการเปิดพรมแดนฝ่ายเดียวเช่นนี้เอ้ยขอโทษและรับประกันว่าการปิดพรมแดนฝ่ายเดียวเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกโอ้มึงเป็นพ่อกูแน่เลยว่าไอ้หอกหักแม่งเอ้ยเอาสอง ด่านชายแดนทั้งหมดต้องเปิดอีกครั้งซึ่งการเปิดเพียงบางส่วนเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ก็เรื่องมึงนี่ไอ้หอกหัก แม่งรับไม่ได้ก็อย่ารับหัววางแม่งเลยรับไม่ได้ สามพรมแดนต้องกลับไปเปิดทำการตามเวลาเดิมก่อนวันที่เจ็ดคือหกโมงถึงสี่ทุ่มทั้งคนและสินค้าเออมึงสั่งเลยมึงอยากสั่งอะไรสั่งมาเลยมึงไม่สั่งให้นายกกูหมดตำแหน่งไปเลยว่ากูจะได้ชอบใจกูจะได้ไม่ต้องไปไล่ไอ้ฮุนหมาเน็ตโอ้โห โอ้โหแล้วดูผู้พ่อบางผู้พ่อครูจะทำสงครามนะไม่เกรงใจปืนเรือกูมั่งเลยเหรอวะ โอ้เดี๋ยวนี้แหมมึงบอกมีมีอาวุธป้องกันโดนยิงมาถึงเมืองไทยได้ฝ่ายไอ้ต่างประเทศชุดพิเศษก็ไม่เคยบอกเลยว่ามันยิงมาไม่ถึงไม่เคยบอกเลยว่าให้เราเตรียมหลุมหลบภัยก็ไม่บอกอะไรทั้งสิ้นไม่รู้ว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศไปหาพระแสงของเงาด้ามยาวหอกอะไรของมึงวะ นี่ฮุนเซนก็ออกมาขู่อีกเลยนะครับถ้าไม่มีฮุนเซนทักษิณก็เข้าประเทศไทยไม่ได้อูมันเลิกบุญคุณเลยเว้ยเอาเลยเว้ยจริงของมันนะจริงนะไม่สามารถมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ คุณส่งเอกสารอดีตนายกอภิสิทธิ์ให้ผม คุณทักษิณคุณมีความผิดฐานกบฏต่อคนไทยลงชื่อฮุนเทนประธานวุฒิสมาชิกเออ เอาละเว้ยเอาละยุ่งละเว้ยพ่อ พ่อ กบฏลูกขายชาติอย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอฮุนเซน นี่บอกฮุนเซนบอกแล้วถ้าสร้างรั้วรบกันแน่เฮ้ยมันไม่เกรงใจเรือปืนกูเลยเรือปืนกูเนี่ยนะ ขอโทษนะ เอ้ยไม่ต้องกลัวนะไม่เหมือนโดรนนะโดรนไปมันก็ยิงสอยได้ยิงให้โดรนร่วงกูปืนเรือนะมึงสอยลูกปืนไม่ได้ตุ้งลูกปืนออกไปมันจะยิงลูกปืนได้ตกได้ไงว่ามึงแม่นขนาดยิงลูกปืนโดนเหรอไอ้ควายแล้วลูกปืนเนี่ยเขาไม่ได้มีควบคุมด้วยไอ้ไอ้ไอ้นำทางด้วยคลื่นวิทยุมึงเอาอะไรมาจับปล่อยตุ้งแม่งก็จบแล้วตั้งศูนย์ไปเถอะนะเจ้าไปแต่ไปตามใจของเจ้าเลยอ้าวฮุนเซนบอกแล้วเตือนรบกันแน่มึงไปรบกันเลย เฮ้ยแต่รบเก่งแล้วฮุนเซนรบเก่งตาเหลือข้างเดียวแล้วมันเลยยิงปืนแม่นเตือน รบกันแน่ถ้าสร้างรั้วรอบปราสาทตาเมืองธมถือเป็นสงครามที่ไทยก่อเออมึงก็บอกสิมึงก็บอกเลยที่ว่าเมืองไทยเคยเป็นของมึงมึงควรจะมายึดเมืองไทยไปเมืองไทยต้องอยู่ใต้มึงมึงก็เอาให้หมดสิแล้วมึงไม่ประกาศไปเลยอเมริกาก็อยู่ใต้มึงเออเอาเข้าไปดิเอาให้หมดเลยเอามาละเออมหาสมุทรแปซิฟิกก็เป็นของมึงเออมึงไม่เอาอ่ะเออเอาอย่างนั้นเลยไหมมึงก็ประกาศให้หมดเลยเนี่ยดอนดอนทาวเวอร์ก็เป็นของมึงเอาดิไอ้เวรเลย โอ้ย ข่าวหลุดออกมาแล้วเจรจาภาษีทรัมป์แลกฐานทัพอธิปไตยอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับเราเสียอธิปไตยนะครับการตั้งฐานทัพเสียอธิปไตยยังไง ก็ถ้ามาตั้งสมมุติ สมมุติว่ามาตั้งพังงา จีนเขาก็คงไม่ค่อยชอบว่าสหรัฐมาตั้งตรงพังงามันบังทางออกเลยเพราะจากพังงาตรงออกไปก็เจอ ประเทศอินเดียแล้วก็เข้าไปทางใต้โคชินจากโคชินอยู่ในรัฐคาเรล่าก็เลยออกไปทางโน้นเลยศรีลังกาทางโน้นนะ เออแล้วจีนก็ติดจะเข้ามาไม่ได้ดิเออทางนี้ก็อเมริกาครองหมดเลยนิโคบาก็เกาะอเมริกาก็เป็นฐานทัพเฮ้ยเดี๋ยวมันทะเลาะกับจีนแล้วยุ่งนะดูให้ดีนะเว้ย อ้าวได้ภูมิธรรมโว หากอุ้งอิงรอดคลิปเสียงฮุนเซนเรตติ้งพุ่งเมินที่ลาออกอ้าวดูในภูมิธรรมเฮ้ยในภูมิธรรมนี่น่าไปเป็นซูโม่นะดูผมก็ดีก็ใส่น้ำมันมันแผลบเลยเหมือนซูโม่ซูโม่ใส่น้ำมันกำแผลบเลยนี่ถ้าเบิกแค่เก้าจุกด้วยนะเหมือนซูโม่เลยเออไม่เลวนะเออซูโม่รวยด้วยอ่ะแล้วน้ำหนักก็ประมาณร้อยหนึ่งแกน่าจะใกล้ถึงนะเป็นได้นะเออไปอยู่ญี่ปุ่นใช้ชื่อภูมิธรรมโตะเออเป็นซูโม่ได้นะเป็นได้นะเนี่ยเออตัวใหญ่ด้วยไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่ โพเมินโพจี้ลาออกก็ไม่ต้องออกอู้แค่ใส่น้ำมันเหมือนซูโม่เลยจริงๆวะเฮ้ยกูคิดได้ไงวะเนี่ยเออเหมือนเลยแต่ว่าไม่ได้ก้าวจุกแค่นั้นเองนี่กำลังแข่งขันซูโม่เลยวันนี้วันนี้วันอังคารวันที่ วันวันนี้วันอะไรวะวันอังคารใช่ไหม วันอังคารก็เริ่มวันอาทิตย์จันทร์อังคารสามวันเขามีสิบห้าวันดูเลยทางช่อง ดูทางช่องของญี่ปุ่น เอ็น เอช เค เอ่อมีโยโกซุนะสองคนเลยโยโกซุนะนี่คือ top ของญี่ปุ่นก็เลยอันดับแรกโอ้โหจะขึ้นไปถึงแรงนี้ได้สุดยอดต้องมีพิธีใหญ่โอ้โหทำแล้วเวลาใครเกษียณจากซูโม่ก็จะร้องไห้โดนตัดจุกชับเออนี่แหละเอ้ไม่เลวไม่เลวนะไม่เลวนะซูโม่ นี่ คุณอนุทินมาแฉรัฐบาลมีเงินทอนเบี้ยวแจกเงินดิจิตอลไปทำก่อสร้างกว่าแสนล้านเอาจริงเปล่าจริงเปล่าหนูจริงจับเลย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 เอานี่ เด็ก เด็กเด็กไม่น้อยนะภราดรปริศนานันทกุลเป็นถึงรองประธานอดีตรองประธานรัฐสภาเขาออกมาพูดว่าก็เห็นจะมีสำเร็จอยู่เรื่องเดียวพาพ่อมึงกลับบ้านแล้วพากลับบ้านแบบเท่ๆไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวไปนอนชั้นสิบสี่นี่คือความสำเร็จอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เห็นภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองลูกเสียตื้อ อ่าไม่รู้จริงเนี่ยอนุทินเดือดขึ้นเวทีซ่อมศรีสะเกษลั่น อย่าเป็นขี้ข้าคนขายชาติเออไม่ได้ขายชาติไม่ได้ขายชาติเราต้องลุยเว้ยเราต้องลุยเราอย่าไปยอมมันเอ้ยคนขายชาติเรารักชาติเอ๊ะแล้วทำไมมันชอบขายชาติมั่งทรยศต่อชาติมั่ง มันอะไรของมันกันนักหนาวะ เอ่อเจิมศักดิ์ข่าวแรกเลยนะครับข่าวหนึ่งเลยเจิมศักดิ์เขาเตือนรัฐบาลนะครับเป็นศูนย์กลางการเงินเนี่ยเสี่ยงฟอกเงินนะครับ ดรเจิมศักดิ์เขาเป็นด็อกเตอร์ทางเศรษฐศาสตร์เลยเขาเตือนเลยฝันไกลหรือฝันร้ายเตือนรัฐบาลเร่งตรวจสอบพรบศูนย์กลางการเงินวันเอื้อฟอกเงินเออแล้วมึงจะเปิดบ่อนอีกเออเอากับแม่งดิเอากับแม่งดิ พอพูดถึงเรื่องฐานทัพเรือภูมิธรรมฉุนเว้ยเอ้ยฉุนเว้ยเดี๋ยวนี้แกแต่งตัวหล่อแต่งตัวสวยมีเลขาข้างหลังหรือผู้ช่วยรัฐมนตรีและไม่รู้ยืนใส่เสื้อสีโทนเดียวกันกระเท่ไว้ผมใส่น้ำมันไปครึ่งขวดขวดหนึ่งแกใช้สองวันแปะเข้าไปเต็มที่เลยสมัยผมเนี่ยสมัยบุญธรรมนี่แหละเราก็สมัยเดียวกันแหละอ๋อกูรู้แล้วตอนนั้นตอนหาซื้อตันโจติ๊กไม่ได้นะเพราะมึงเอาไปใช้หมดนะมึงทาหมดหลอดนะมั้งไอเวนมานี่ดันเหมือนซูโม่เลยชอบใจชอบใจภูมิธรรมชี้แจงไม่เคยคุยกับสหรัฐเลยกรณีฐานเรือละมุก็ภูมิธรรมก็อัดกับฮุนเซนก็บอกโอ้ยฮุนเซนเพื่อนเชื่อพูดเชื่อถือไม่ได้เออแล้วก็ถามว่าภูมิธรรมเชื่อถือได้ไหมมันก็แปะเอี้ยแล้ววะพอๆละแม่งก็เชื่อถือไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยแค่นี้ โกรธเลยโกรธเลยนี่เลยเอ้ยของขึ้นเว้ยเดี๋ยวนี้เป็นใหญ่นานแล้วของขึ้นเว้ยเออ เอาเลยแล้วก็เรื่องบอกว่าต่อไปจะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วไม่สัมภาษณ์ก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องกู เจอเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องไกล เรื่องไกลลีกิจวัฒนะเออสุดยอดเลยเรื่องไกลนี่เขายื่นแล้วว่าปปช สอบมติครม.ตั้งภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรี ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เออชอบด้วยกฎหมายหรือไม่น่ากลัวนะเว้ยเออไปแล้วอาจารย์เรืองไกรแกแม่นยิบหายเลยแกออกไปแล้วแกแกยก ยกเหตุผลปัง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 เลยเอออ่านเอาเองแล้วกันนะแต่ว่าน่ากลัวครับน่ากลัวน่ากลัวว่าชอบด้วยกฎหมายหรือหรือไม่กลัวมันจะไม่ชอบด้วยกฎหมายอะสิ ข่าวสี่นะครับจับตาทรัมป์ยกระดับกดดันรัสเซีย ผลอาจกระทบลามถึงตลาดการค้าของไทย เอาละครับเพราะว่าทรัมป์ก็จะไปกดดันรัสเซียอย่าไปฟังเดลี่ทำเลยนะครับทำรายวันแกก็พูดแกไปเรื่อยเปื่อยนะครับเดี๋ยวภาษียี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ ร้อย สองร้อยกันแล้วแต่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเออก็ถนัดของแกแกท่องไปเรื่อยแกละเมอขึ้นมาตื่นกลางดึกก็สี่สิบโอ้โหไปประเทศไทยอยู่พอดีลมแดกเลยเอาเอาพอเช้าเอ้ยมากไปเอาลดให้สี่สามสิบหกแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรกันไม่รู้ว่าจะไปยังไง หมดไปสองร้อยล้านแล้วค่าที่ปรึกษาก็ยังไม่ได้พบแม้กระทั่งรัฐมนตรีการคลังเลยก็โอ้ยกูก็งงเว้ยอะไรกันวะเนี่ยแล้วก็รัฐมนตรีคลังมันก็บอกมันทำแล้วโคชัวชัวชัวอะไรวะเดี๋ยวก็รู้แล้วชัวอะไรนะครับเนี่ย โอ้ยทำนี่เขาทำโลก กระเทือนเลยนะเพราะว่า อเมริกันเนี่ยมันเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่มาก วันนี้ก็คุมโลกเลยชนะสงครามโลกครั้งที่สองมา ก็เลยต้อง ทุกประเทศในโลกเลยต้องมีเงินสำรองเป็นดอลลาร์ เขาเอากระดาษใบหนึ่งมาพิมพ์สี่เหลี่ยมแค่นี้เอง มูลค่าพิมพ์ไปร้อยเหรียญก็สามพันกว่าบาท เราต้องซื้อกระดาษเขาในราคานี้เพื่อจะไปสำรองเงินนะ ก็เป็นมหาอำนาจยิ่งใหญ่เลยและอาวุธเขายิ่งใหญ่มากวันนี้เขานึกอยากจะบุกอิหร่านเขาบุกเข้าไปเลยทิ้งระเบิดเจาะดินเข้าไปเจาะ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 โอ้โหเจาะรูเดียวกับสามลูกตุ้งตุ้งตุ้งมันทิ้งยังไงวะเออเก่งที่เป่งเลย นี่ก็ประเทศที่เป็นมหาอำนาจก็เหมือนแต่ก่อนเนี่ยยุคล่าอาณานิคมก็ยุโรปมาล่าอาณานิคมไปไปแอฟริกาเอาไปเป็นทาสเอาไปเอามาทาสเลยกลายเป็นประธานาธิบดีเลยเออเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่า ไปรัสเซียแต่รัสเซียเนี่ยเขามวยหลักนะ ปูตินเขานิ่งนะสังเกตดูค่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยตัวผู้นำประเทศนิ่งสีจิ้นผิงนี่มองด้วยแววตาไม่หางตาไม่หางตาไม่เหนือไม่ใต้ไม่ลอกแรกนิ่งอย่างเดียวแต่ไม่พูดเดินเข้าไปเหมือนเสือร้าย แต่เขาเราลอกแรกลอกแรกลอกแรกเหมือนอะไรน่าจะเหมือนหนุมานหนุมานชาญสมอนอย่างนั้นเลยเออมันคนละฟอร์มเลยนะเออ หนุมานที่ รามเกียรติ์รามยนา สมัยก่อนสมัยผมมีหนังแขกนะชอบดูหนังแขก ดาราดังสมัยผมตอนนี้แก่แล้วเป็นพ่อแล้วราเยสคาน่า ชาชิกาปูโอ้ นี่แหละเล่นหนังช้างเพื่อนแก้วแล้วแล้วก็เล่นหนังดีดพิณนารายนารายร้อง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 โอ้โห มามาเทพเจ้าเลยไปดูได้เลยนะครับตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้หนังอินเดียสมัยใหม่ก็ไม่ค่อยมีแบบนี้แล้วแต่ยังหลงเหลือเหมือนเดิมคือร้องเพลงแล้ววิ่งโอ้โหผมว่าโอลิมปิกปีนี้เนี่ยจริงๆแล้ว อินเดียต้องแดกหมดเลยนะเพราะแม่งวิ่งอย่างเดียวดาราวิ่งเด้ เด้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 โอ้โหวิ่งแอบหลังต้นไม้โอ้ยมันวิ่งจริงๆกว่ามึงจะจีบกันได้ดิมึงวิ่งกันป่าราบเลยนะกูว่าหญ้าตายหมดนะ อ้าวข่าวห้าแม่ทัพภาคสองพร้อมสร้างรั้วเลยเอ้ยสร้างมาเลย สร้างมาเลยท่านแม่ทัพอย่าไปกลัวมันมันกระจอกเลยเนี่ยโอ้โหมันมาเราไม่ต้องกลัวเรามีเรือปืนนะเว้ยทหารเรือมีเรือปืนเรื่องยิงสนับสนุนขอให้บอกเลยเออนี่เรือปืนนี่ถึงสงครามสมัยโบราณยังใช้ได้นะสมัยเนี้ย อาวุธปล่อยขึ้นไปเนี่ยมันเอาปล่อยโดรนพิฆาตมามันมาระเบิดอาวุธแล้วแต่ถ้าเบิดเรายิงแบบสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหได้เสียนะจำได้ไหม ยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ คน สิบล้านคนยกขึ้นบกนอมังดีเออก่อนยิง หนึ่งเดือน shore แปลว่าฝั่ง bombardment แปลว่ายิงฝั่ง เอาเรือปืนระดมยิงตุง ตุงตุงทั้งวันทั้งคืน ไม่มีอะไรเหลือเลยขึ้นไปเนี่ย ไอ้ฐานต้องถามทหารที่มันขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปเกือบทุกชาติพันธมิตรแย่ยังไม่เหลือเลยก็มึงยิงอยู่แล้วโอ้โหมึงยิงอยู่เดือนหนึ่งแล้วมันระเบิดมึงอะไรจะเหลือวะ โอ้โหขายการต่อต้านเลยยกพลขึ้นบกครั้งนั้นยิ่งใหญ่มาก ถ้าอยากจะดู ในอดีตไปดูได้มีหนังนะ นำแสดงโดยจอห์นเวน ไม่ใช่ไอเวนนะจอห์นเวนเรื่อง Longest Day ภาษาไทยว่าวันเผด็จศึกเป็นหนังขาวดำนะครับวันเดียวนั้นวันพระเด็จศึกเออเขายกพลขึ้นบกอู้ต้องไปดูท่านต้องไปดูเลยขาวดำต้องไปดูเลยว่าทหารน่ะเขาสู้แค่ไหนลำบากแค่ไหนเพื่อเกียรติยศเพื่อเหรียญกล้าหาญอันเดียวชีวิตยังแลกได้อ่ะโอ้โหเรือรบไปกันเป็น หมื่นลำ ปืนลำนะครับยกพลขึ้นบกไอเซนฮาวเป็นแม่ทัพใหญ่แม็กอาเธอร์นี่ยังเป็นแม่ทัพแค่ในเอเชียตะวันออกแล้วก็โดนปลดแม็กอาเธอร์ก็โดนปลด ก็ ไอเซนฮาวยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี เลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกเป็นโลกแบบไทยอากาศไม่ดีมั่งอะไรมั่งโอ้โหแล้วดู ในเรือเนี่ย มีไม่ใช่เอายกพลขึ้นบกแต่นาวิกโยธินนะมันไม่พอทหารบกไปด้วยโอ้โห มันเมาคลื่นกันเละเทะเลยเจอคลื่นหนักเพราะว่าอ้วกกันชิบหายว่ายทะเลหมดเลยแต่เขาเนี่ยแน่นอนจนทหารเรือมันบอก โอ้ยเมื่อไหร่คลื่นลมจะสงบว่าจะไม่ไหวแล้วไอ้ทหารบกบอกมึงยังดีมึงชินคลื่นกูไม่เคยคลื่นเลยเรียกบ่าวเนี่ยผ่านมาแปดวันแล้วกูยังไม่ได้แดกเหี้ยอะไรเลยแม่งเมาคลื่นก็อยู่พอ คลื่นลมเริ่มสงบเลยไอเซนฮาวสั่งเลยยกพลขึ้นบกเลยเออวันเผด็จศึกเลยจอห์นเวนเป็นผู้พันขึ้นไปด้วยเลย พลางหน้ากันอุตลุดหมดแล้วเขามีหลักเกณฑ์นะไม่ใช่ยกพลขึ้นบกเฮ้ยเอ้าหุยเลยหุยยกวิ่งเข้าไปก็ตายห่าหมดเลยเอ้ยก่อนยกพลขึ้นบก สิบห้าวัน แต่งชุดเต็มที่ แต่งชุดเต็มที่ สะพาย backpack เป้หลังยี่สิบกิโลเขาเรียก basic load อยู่ในเรือเดินอย่างนั้นแล้วอู้ยะอู้ยะแม่ก็ร้องทั้งวันน่ะเป็นแบบเตรียมพร้อมเพื่อให้ร่างกายชิน อีกสิบวันมันพลางหน้า มันพลางหน้า ผมเคยไปยกมือผมถามบอกมึงพลางกับพ่อมึงเหรอว่าอีกหลายวันบอกเฮ้ยไอ้บ้าพลางเพราะว่าเผื่อแพ้ไงแพ้หมอได้รักษาไม่ใช่พลางเสร็จแล้วขึ้นโอ้ยแพ้เห่อแดกคันแล้วมึงจะไปรบเขาได้ไงมันพลางหน้าแล้วอยู่ในเรือไปกินข้าวกับมันตกใจเลยบอกโอ้โหเหี้ยกูมาผิดที่แล้วเปล่าวะเนี่ยแม่งพวกปาเลสไตน์เปล่าวะโอ้แม่งฐานะซะพ่อมันยังจำไม่ได้เลยเต็มไปหมดแล้วมาใส่รองเท้าเออ ทหารในกันเนี่ย หน้ากับตีน อะไรสำคัญกว่ากันตอบตีน เออ ผมก็งง มันเห็นผมเช็ดตัวใช้ผ้าเช็ดตัวสองผืนมันบอกว่ามึงทำไมใช้ผ้าเช็ดตัวสองผืนมันก็บอกไอ้นี่เช็ดเท้าไงก็อย่าไปเช็ดหน้ามันบอกเฮ้ยเท้ามันสำคัญกว่าหน้าอีก มันใช้ผืนเดียวตั้งแต่นั้นมาจนวันนี้ผมใช้ผืนเดียวเช็ดตีนเสร็จก็มาเช็ดหน้าเช็ดหน้าเสร็จก็เช็ดหัวเพราะว่ากูอายกันมัน เท้าถ้าเป็นท้องกงฟูดหรือเท้าเป็นโรคเนี่ยมันพาตัวเราไปรบไม่ได้ โอ้ก่อนอาทิตย์หนึ่งนี่มันทายาลงยาที่เท้าใส่คอมแบทให้หมอตรวจว่าไอ้คนนี้ผ่านคนนี้ไม่ผ่านมันเตรียมพร้อมหมดเลยพอเหลืออีก วันเดียวจะยกพลขึ้นบกยุ่งนะดิ มางใส่แว่นตาพรางแสงหมดเลยเพราะในเรือมันมีแสงให้ชินกับความมืดเพราะยกพลขึ้นบกต้องใช้ความมืดเป็นฉากกำบังโดยมากจะยกตอนเช้าอ่าแล้วเขาก็ควบคุมคลื่นคลื่นไม่ใช่คลื่นทะเลนะคลื่นของเรือที่ยกพลขึ้นบกอ่าคลื่นเนี่ย คลื่นแล้วขึ้นระยะเท่ากันเป๊ะเลยนะอ๋อเขาจะบอกว่าเราก็จะมีหมายเลขขึ้นแล้วก็บอกว่าสมมุติว่ามีเราคุมคลื่นผมเป็นต้นปืนคุมคลื่นคุมสี่สิบลำก็มีหมายเลขหนึ่งถึงสี่สิบก็มีทั้งฝรั่งทั้งอเมริกันหลายชาติรวมกันเขาบอกว่าไอ้หมายเลขหนึ่งเร็วไปแล้ว number one speed down speed down ว่าต้องลากเสียงหน่อยเพราะในทะเลคลื่นมันเยอะมันก็ลงควบคุมคลื่น แต่ว่า คนไม่ไม่รู้ดูหนังก็โอ้ยมันไว้ขึ้นไปรอดไม่ใช่เลยนะครับยกพลขึ้นบกเนี่ย ละลอกแรก หรือ first wave เนี่ย ท่านผู้ชมทราบไหมครับอัตราการรอดตายมีกี่เปอร์เซ็นต์ ภาษีจะทำศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับตายหาเรียบ ละลอกแรกตายหมดเลยครับใครขึ้นละลอกแรกเนี่ยโอ้โหสุดยอดเขาเลยมาสร้างหนังเป็นประวัติศาสตร์เลยละลอกแรกที่ยกพลขึ้นบกที่นอมังดีโอ้โห ลูกชายประธานาธิบดี สมัครยกพลขึ้นบกคลื่นแรกเลย ไอเซนฮาวเรียกผมเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ได้นะพ่อมึงเอากูตายเออแกบอกไม่ได้แกต้องไปเพื่อเป็นขวัญทหารถามไปถามมาปรากฏว่า แกเป็นโรคร้าย ยังไงก็ตายแน่ไอเซนบอกงั้นขึ้นนำเลยคนจะได้โอ้โหชื่นชมลูกรับดีนำเลยเวฟแรกดูดิเขายอมเสียสละไหนๆก็ตายแล้วตายแล้วยกพลขึ้นบกให้แม่งน่ากลัวดีกว่าเออนี่ละระลอกแรกตายหมดใครจับฉลากได้ละลอกแรกฮะ ขึ้นเมนเลยเหี้ยตายแน่ตายแน่โชคดีที่ผมเป็นเหล่าพรรคนาวินไม่ได้เป็นนาวิกโยธินไม่ต้องไม่ต้องยกพลขึ้นบกเราเป็นคนควบคุมคน ไอ้นาวิกโยธินหรือทหารราบที่ขึ้นอ่าเพราะเราเป็นต้นปืนต้องควบคุมการยกพลขึ้นบกให้ได้ระนาบแล้วเวลามันยิงต่อสู้มาอะไรมาเราก็เป็นคนบอกเป้าบอกเอ้ยมุมนั้นมุมนี้มุมนั้นกี่ดีกรีอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหละแต่ไม่รู้จะไปบอกแมวที่ไหนเพราะแม่งตายหมดนะครับเอาล่ะยังไม่ทันข่าวต่อไปเลยกำลังจะมันตาเมืองทมกำลังจะสู้กันเอาไปสู้กันพรุ่งนี้แล้วกัน ฟังยกพลขึ้นบกแล้ว ต้องบอกแม่ทัพภาคสอง แม่ ไอเราเป็นทหารเก่าลุยแม่งเลยดีไหมแหม มันวันวุ่นวายมากยั่วยั่วมึงอยากยั่วเสียทีสารโลกโลกก็เอามันไปก่อนกระทืบแม่งก็ทีก็ดีนะกันนะเอาละครับเวลาหมดแล้วแม่งกระทืบทีแล้วดูไม่จืดเลยนะมึงซ่าดีจังเลยเอาให้หายซ่าหน่อยวะเวลาหมดแล้วสวัสดีครับ
ช่องสิบสามสยามไทย